ก็เป็นกระเป๋าที่ถูก funding มาจาก Kickstarter เนาะก็คือระดมทุนได้ในเว็บ Kickstarter ไปค่อนข้างเยอะเลยตอนนั้นน่าจะประมาณ 4 ล้านบาท อันนี้มาถึงเมืองไทยแล้วเรานำเข้ามาให้ทุกคนสามารถซื้อได้ง่ายๆ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า CYCOP DaySling ซึ่งมันจะมี 2 รุ่นย่อยแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Pro นะ อันนี้จะมีฟีเจอร์คือเป็นผ้ากันกรีด ส่วนอันนี้จะเป็น รุ่น Explorer เป็นผ้ากันน้ำทรงของเขาเนี่ยเป็นกระเป๋า Sling เนาะสามารถสะพายได้ 2 ฝั่งเลยสะพายแบบนี้ก็ได้สะพายแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูฟีเจอร์ของตัว Pro ก่อนละกัน ลักษณะจริงๆเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ตัวเนื้อผ้า ซึ่งเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นผ้ากันกรีดซูม texture ให้ดูกันอันนี้เป็น texture ของผ้ากันกรีดนะกระเป๋าส่วนมากรุ่นไหนที่เป็นผ้ากันกรีดเนี่ยก็จะมีผ้าเป็น texture แบบเนี้ยสีเทาๆแล้วก็แบบมีเป็น texture หน่อยๆเดี๋ยวเราจะ test กรีดให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเอากระดาษเนี่ยวางบนกระเป๋าแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดกระดาษ2ชั้นเลยว่ามันทะลุลงไปนะให้เห็นว่าเราลงน้ำหนักกันจริงๆอันนี้คือกระเป๋านะปึ๊บเดี๋ยวเราเอากระดาษรองบนกรีดลงไปเลย นี่เห็นไหมอันนี้เรากรีดให้เห็นเลยนะเนี่ย ซึ่งผ้ากันกรีดเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะตัว Pro นะส่วนถ้าเป็นรุ่น Explorer เนี่ยอันนี้จะเป็นผ้า PVC สามารถกันน้ำได้เลยเป็นกันน้ำระดับ waterproof เนาะก็คือแบบสามารถสาดน้ำเนี่ยไม่เข้าเพราะว่าซิปก็จะเป็นซิปกันน้ำด้วยเดี๋ยวเราทดสอบกันน้ำให้ดูนิดนึง เนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่เนี่ยน้ำไม่ทะลุเข้าไปข้างในเพราะมันเป็นผ้าลักษณะของ PVC ส่วนถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะมีความกันน้ำเหมือนกันแต่จะเป็นกันน้ำระดับที่เราเรียกว่า water repellent นะก็จะเป็นพวกแบบละอองน้ำอะไรเงี้ยมีฝนปล่อยๆเนี้ยได้แต่ถ้าแบบหนักๆสาดเข้าไปเนี่ยอาจจะมีซึมบ้างเราจะรีวิวที่ตัว Explorer นี่แล้วกันเนาะก็จะเป็นสีดำอันนี้ก็คือเราให้เห็นแค่เนื้อผ้าเพราะข้างในจริงหรือว่าฟีเจอร์เนี่ยเหมือนกันหมดอยู่ละต่างกันแค่ลักษณะของผ้ากันกรีดจุดเด่นของตัวกระเป๋า Daysling 2นะจริงๆเขามีเวอร์ชันแรกมันสามารถ expand กระเป๋าได้คือถ้าเป็นทรงปกติเงี้ยก็จะความจุ 6 ลิตรเนาะก็ใส่พวกแบบแท็บเล็ตใช้ไปแบบ everyday bag ได้แต่ถ้าสมมุติว่าแวะซูเปอร์ต้องซื้อของไม่มีถุงไปเราสามารถขยาย extend มันออกมาอย่างนี้ได้ sizing ของมันเนี่ยก็จะกลายเป็น 13 ลิตรมันก็จะค่อนข้างใหญ่ อันนี้จะเป็นจุดเด่นเลยเนาะ มันก็จะเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้หลากหลาย ใช้แบบกระเป๋าแบนๆก็ได้ ใช้เป็นกระเป๋าที่แบบใหญ่หน่อยก็ได้ หรือว่าจะแบบเวลาไปต่างประเทศเอาไว้บางทีใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยสำหรับพวกเสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยเวลาไม่ใช้แล้วก็สามารถใส่ไว้ในนี้ได้ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้เป็นโลโก้ของเขาเนาะ อันนี้จะเป็นโลโก้ CYCOP ซึ่งสะท้อนแสงด้วย เวลาอยู่ในความมืดมันก็ถ้ามีไฟมันก็จะสะท้อนแสง ถัดมาสิ่งที่เขาใช้กับตรงนี้ตรงที่เราสามารถที่จะขยายพื้นที่มันได้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะของ magnetic นะ เป็นแบบคลิปล็อกแบบ magnetic ทำให้เวลามันใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบสะดวกแล้วก็ดูดีทีเดียวเลยเนี่ย ลักษณะของเวลาติดเนี่ยติดง่ายๆเลย แต่เวลาจะเอาออกเนี่ยถ้าดึงออกเนี่ยมันจะดึงออกไม่ได้นะ ต้องเหมือนดันสวนกันอะดันแบบเนี้ยปุ๊บมันก็จะออกได้ไอตัวช่องด้านหน้าเนี่ยขยายออกมาแบบนี้ได้นะ แล้วเราก็ ปุ๊บ ซึ่งข้างในนี่จะเป็นช่องเปล่าๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ใส่เสื้อแบบเสื้อเชิ้ตเข้าไปทั้งตัวเนี่ยสบายๆเลยเหลือๆใส่หูฟังเข้าไปอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้เหลือๆเลยอันนี้จริงๆแบบอย่างที่บอกมัน ขยายขึ้นมาอีกเยอะมากเผื่อจำเป็นเนี่ยต้องใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะขยายขึ้นมาได้นะวันไหนที่จำเป็นต้องใช้ก็คือกระเป๋าใบเดียวเนี่ยใช้ได้หลากหลายรูปแบบหรือจะขยายเสร็จแล้วอยากให้ทรงมันไม่บวมไปเราก็รัดมันไว้ได้อะอยากให้มันรัดเข้าไปก็อย่างเงี้ยปึ๊บหรือว่าบางทีไปต่างประเทศใช่ไหมไปที่อากาศหนาวๆหน่อยข้างในเราก็ใส่ของไปส่วนเสื้อเนี่ยเราก็คลิปล็อกไว้ตรงนี้ได้เรามีเสื้อกันหนาวใช่ไหมแล้วก็คลิปล็อกไว้เวลาจะใช้เราก็หยิบมาใช้ได้สะดวกส่วนพื้นที่ในกระเป๋าเราก็จะได้เก็บของของเราไปได้เนี่ยอันนี้เราก็มีแบบเอาไว้ใส่เสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยก็จะเอาไว้ติดคลิปล็อกก็เป็นวิธีแบบแล้วแต่ adapt ไปใช้งานอันนี้คือช่องด้านหน้านะช่องด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Quick Access เราอาจจะเก็บพวกกระเป๋าตังค์หรือจะใส่มือถืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้มันก็จะเป็นแบบลักษณะของ magnetic ด้วยตรงเนี้ยดีดเข้าไปมันก็ติดเข้าไปละช่องนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่ทั้งช่องเลยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะใช้สะดวกเวลาอยู่บนหลังเราเงี้ยอยู่ด้านเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะเอามือเข้าไปดันออกปุ๊บแล้วก็หยิบของออกได้นะแต่พอใช้เสร็จก็ปิดปุ๊บเงี้ยมันก็จะสะดวกดีแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย one hand access อันนี้ก็คือช่องด้านหลังเนาะเป็นช่องแบบเก็บเร็วๆแต่ก็มีความใหญ่พอสมควรนะแล้วก็ไปช่องหลังสุด ช่องหลังสุดเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันก็จะเป็นแบบช่องทั้งอันอย่างนี้เลยสามารถเก็บแท็บเล็ตได้อันนี้จะเก็บแท็บเล็ตได้ประมาณตัว 9.7 แบบเนี้ย ปึ๊บแล้วก็มีสาย elastic เป็นสายแบบติด Velcro ล็อกให้ในช่องเดียวกันด้านหน้าจะมีช่องซิปอยู่เนาะก็จะเป็นช่องประมาณนี้สามารถที่จะใส่ของได้ใส่พาสปอร์ตได้ ด้านนี้มันจะมีเป็นช่องเรียกว่าเอาไว้ให้มันทะลุมาจากช่องด้านในอาจจะเอาไว้ใส่พวกหูฟังอะไรเงี้ยให้มันเป็นช่องทะลุเข้ามาได้เผื่อเอาไว้แบบช่องด้านนึงเก็บ power bank อีกช่องนึงเอาไว้ใส่มือถืออะไรเงี้ยก็สามารถแบบให้มันทะลุเข้ามาได้ช่องก็ sizing ประมาณเนี้ยแต่ใส่ A4 ไม่ได้นะเพราะมันมีความเป็นสอบๆหน่อยตัวซิปช่องที่เอาไว้เก็บแท็บเล็ตเนี่ยเรียกว่ามีห่วงเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไว้ให้สมมติถ้าเราอยากคล้องแม่กุญแจก็คล้องได้เลยเพราะว่าอันนี้จะเอาไว้เก็บแท็บเล็ตตัวมือจับก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เป็นซิป YKK ทั้งหมดนะซิปทุกช่องเนี่ยจะเป็นลักษณะ Weather Shield ก็คือมันจะเป็นซิปยางๆเนี่ยกันน้ำเข้าซึ่งลักษณะของซิปอันเนี้ยก็จะเป็นทั้ง2รุ่นเลยนะคือรุ่น Explorer ตัวนี้แล้วก็ตัวรุ่น Pro ที่เป็นกระเป๋ากันกรีดด้วยเดี๋ยวเรามาดูช่อง Main Compartment ช่อง Main Compartment ของตัวนี้มันจะมีจุดเด่นก็คือว่าเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วเวลามันอยู่กับตัวเราอ่ะมันก็จะอ้าออกแบบนี้เนี่ยแล้วตรงนี้มันก็จะเหมือนแบบเป็นปีกเพื่อให้มันสามารถอ้าออกได้มากขึ้นแล้วมันก็จะไม่ร่วงออกลงมาถ้าเกิดเราสะพายไว้มันก็จะอ้าออกมาแบบนี้ทำให้เราสามารถแบบหาของได้ง่ายขึ้นนะถ้าเกิดเป็นกระเป๋าแบบที่มันเปิดได้นิดเดียวเนี่ยเราต้องอ้าเยอะแต่ถ้าเนี้ยมันก็จะเปิดออกอย่างนี้เลยแล้วก็หยิบของทุกอย่างได้ด้วยมือเดียวเลย work มากแล้วก็เปิดเข้ามาข้างในเนี่ยอันนี้ช่องเยอะมากเลยนะสามารถที่จะแบ่งจัดเก็บได้เยอะมีช่องด้านหลังนี่อันนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่ๆเลยใส่เป๋าตังก็ได้ ใส่พ็อกเก็ตบุ๊กเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบช่องตะข่ายเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เนี่ยมันจะมีช่องใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็จะมีช่องตะข่ายที่เป็นช่องซิปเนี่ยใส่แบบพวกหูฟัง นะใส่กระเป๋าตังก็ได้มันก็จะเป็นช่องโปร่งๆที่สามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดว่ามีอะไรอยู่ข้างในแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีอีกอันนึงก็คือตัวนี้เอาไว้ใส่กุญแจได้เนี่ยสามารถถอดออกมาเอาไว้แบบไปใช้งานแล้วก็เวลาจะเอากลับเข้ามาติดกระเป๋าเพื่อไม่ให้แบบต้องมาควานหาในกระเป๋าเนี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปซึ่งมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นลักษณะของปุ่ม แบบนี้ ล็อกเข้าไปง่ายๆอันนี้เอาไว้ใส่พวกพวงกุญแจนะโอเค ช่องหลักของมันจริงๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของตูดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะก็สามารถแบบใส่ของที่แบบมีความกว้างเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอันนี้เราลองใส่ให้ดูนะสมมติใส่เป็นแบบกล้องแบบ Olympus EM5 Mark II เข้าไปเนี่ยก็ไม่บวมเพราะว่าตรงตูดมันจะมีความกว้างนิดหน่อยให้สามารถขยายได้สำหรับช่องหลักเนาะแต่ว่ามันไม่ได้มีบุอะไรนะเพราะนั้นถ้าจะใส่กล้องอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องแบบหาอะไรพันๆไว้อะไรเงี้ยหาพวกผ้าหรือว่าบางทีมันมีพวกกันกระแทกเงี้ยก็เอามาพันได้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีกระเป๋าอันนึงเป็นผ้านุ่มๆเนาะเอาไว้ใส่พวกแว่นกันแดดอะไรเงี้ยได้หรืออะไรที่อยากให้มันซอฟต์ๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ในช่องนี้ได้เลยมันก็จะเล็กๆนะใส่มือถืออาจจะไม่ได้ นะเพราะมันจะแบบว่าแคบๆหน่อย6ช่องเลยด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทึบก็จะเป็นแบบ3ช่อง ปึ๊บก็ค่อนข้างลึกเหมือนกันใส่พวกแบบหูฟังบลูทูธเงี้ยก็มิดลงไปเลยลงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องโปร่งๆอีก3อันแต่ว่าใช้ซิปอันเดียวกันเนาะเนี่ยก็จะเป็นช่อง1 2 3แบบนี้ก็สามารถเก็บของที่แบบว่าเราอยากเห็นได้ง่ายๆมันจะได้แบบไม่ต้องไปควานหาอะไรกันเยอะแยะก็เรียกเป็นกระเป๋าที่มีช่องค่อนข้างเยอะนะเรื่องช่องก็หมดแล้วตัวกระเป๋าอันเนี้ยเขาจะมีวิธีการเชื่อมต่อสายกับตัวกระเป๋าเนี่ยด้วยลักษณะของหมุดแบบนี้เนาะซึ่งมันทำให้แบบค่อนข้าง flexible อ่ะแล้วเวลาใช้งานสายมันก็จะไม่บิดปรับไปตามการใช้งานของเราเลยอันนี้ดีมากตัวแพดก็จะเป็นลักษณะของแพดแบบนี้ซึ่งสามารถถอดออกได้เลยนะ ถ้าเราอยากจะย้ายตำแหน่งหรืออะไรเนี่ยก็สามารถถอดออกเปลี่ยนตำแหน่งได้ลักษณะของแพดรองบ่าก็จะเป็นแบบนี้เป็นเวลโครปิดเข้าไปตัวสายคล้องก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเป็นแบบผ้าลื่นๆเหมือนเบลรถยนต์เนาะ เดี๋ยวเราลองสะพายให้ดูเนาะก็สามารถปรับสายได้นะก็คือมีตัว adjust สายแบบนี้ เนี่ยจะสั้นจะยาวก็ได้ สามารถสะพายได้ทั้งไหล่ซ้ายไหล่ขวาอันนี้สะพายด้านหน้าให้ดูก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะผมสูง180นะอย่างที่บอกเวลาใช้งานเนี่ยพอเราเปิดออกมาปุ๊บ เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ตัวนี้ที่มันกางออกเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถหยิบของได้ง่ายเนี่ยเวลาอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วข้างในช่องมันเยอะไงเราก็สามารถ organize ได้ค่อนข้างเยอะเลยคือกระเป๋าหลายๆใบเนี่ยมันจะไม่มีช่องเยอะๆแบบนี้เวลาใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างหาของยากพอสมควรแต่พอมีช่องเยอะๆเราก็จัดเก็บง่ายแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะด้วยเนาะตอนนี้700กว่ากรัมเวลาใช้อยู่บนหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้ถ้าเราอยากจะใช้ไหล่ขวานะส่วนถ้าเราอยากจะใช้ไหล่ซ้ายเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ส่วนแพดเนี่ยแล้วแต่เราเลยคือแพดเนี่ยมันสามารถถอดได้แล้วก็อาจมาวางตรงฝั่งไหล่ที่เราถนัดใช้ไหล่ซ้ายก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เวลาอยู่บนหลังก็จะเป็นแบบนี้ ใช้งานได้เหมือนกันก็คือว่าเนี่ยเวลาเปิดออกก็จะกางออกด้านบน วิธีสะพายง่ายคือว่าให้ส่วนด้านเปิดเนี่ยมันอยู่ด้านบนเท่านั้นเองมันก็จะสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะไหล่ซ้ายไหล่ขวาก็ได้หมดส่วนตรง pad เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาตัว pad มาอยู่ฝั่งไหนเนี่ยแล้วก็อีกจุดที่เมื่อกี้นี้อธิบายคือว่าเนี่ยตัวจอยของมันเนี่ยเป็นลักษณะนี้เวลาเราสะพายแบบไหนเนี่ยตัวสายมันก็จะปรับไปตามนั้นให้เวลาสะพายแบบนี้มันก็อยู่แบบนี้สายมันก็จะแบบไม่บิดหรือถ้าอยากสะพายตรงๆเนี่ย สายมันก็จะเข้าที่ของมันเพราะว่ามีตัวปรับแบบนี้ สรุปเนาะกระเป๋า CYCOP DaySling 2มีรุ่น Pro และก็รุ่น Explorer ก็จะเป็นกระเป๋าที่เรียกว่าสามารถใช้ได้ทุกวันไปทำงานไปเที่ยวหรือวันไหนที่แบบไปเดินห้างอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบเป็นแบนๆแบบนี้ก็ได้หรือต้องใส่ของเยอะก็ expand มันออกมาได้อันนี้เป็นจุดเด่นของมันแล้วก็ถ้าเกิดชอบเรื่องของฟีเจอร์การกรีดอะไรเงี้ยก็จะมีตัวนี้กันคนมาแอบกรีดกระเป๋าได้เวลาไปต่างประเทศเนี่ยเหมาะเลยพวกแนวนี้สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ทาง ilovetogo.com/shop แล้วก็มีทั้ง Shopee Lazada หรือจะเข้ามาถามที่ Line @ilovetogo ก่อนก็ได้หรือว่าจะทาง Facebook Messenger ก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตัวหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม